ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ กราบสวัสดีแฟนเพจสันขวานที่รักทุกทุกท่าน นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะ ฝาก นะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้นะครับเปิดไลฟ์มานะครับน่าจะต้องพูดคำว่า อะไรกันครับเนี่ย นะฮะ นี่ วันนี้มี เพื่อนๆนะครับ ส่ง เขาโทรมาบอกว่า อะไรนะพระรอดหลวงพ่อลี วัดอโศการามใช่ไหมฮะ เนี่ยพระรอดหลวงพ่อลี นะครับ วัดอโศการามที่ เราแบ่งปันกันไป เกิดปัญหาแต่ผมยังไม่ได้ดูหรอกครับ นะผมยังไม่ได้ดูแต่เขามีคนโทรบอกผมแล้วแต่คือผมเฉยๆอยู่แล้ว นะผมเฉยๆกับเรื่องราวพวกนี้เดี๋ยวเราก็มาพูดทำความเข้าใจกัน นะครับ เดี๋ยว พระรอดหลวงพ่อลีไม่รู้ว่า แอดมินผมถ่ายภาพไว้ไหม นะครับแต่เหลืออยู่เล็กน้อยนะครับ ไปดูเรื่องราวของพระรอดหลวงพ่อลีกัน แต่ผมยังไม่เห็นนะว่ามีประเด็นดราม่าอะไรตรงไหนคือผมไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ นะครับผมทุกครั้งที่มีปัญหาผมไม่ค่อยเข้าไปผมไม่ค่อยเข้าไปอ่าน ผมก็จะถามว่าแล้วเขาว่ายังไงยังไงยังไง นะครับนะแต่เราไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับ เพราะไม่ค่อยได้สนใจ คือไปอ่านมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ยแต่พอเรารู้แล้วนะครับว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามานั่งคุยเรื่องพระรอดหลวงพ่อลี น่าจะเป็นองค์เล็กๆแบบนี้ใช่ไหมครับน่าจะเป็นพระรอดองค์เล็กๆแบบนี้เนี่ยครับ คือ ไม่ได้อ่านจริงนะมีใครเข้าไปอ่านบ้างไหม ว่าเขาพิมพ์กันว่าอะไรเรื่องพระรอดหลวงพ่อลี ซึ่งจริงๆอ่ะพระรอดหลวงพ่อลี องค์เนี้ย ผมได้มา ผมได้มานะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ผมได้มา คือต้องถามว่า วันที่ผมได้มาเนี่ย ไอคนที่เขา ไปนั่งว่าหรือนั่งพูดเนี่ยเขาได้ดูตอนผมไลฟ์หรือเปล่าฮะ อะไรนะ
เขาบอกว่าลบไปแล้ว
เอ้าลบไปได้ยังไงอ่ะ จะลบทำไมล่ะไม่เข้าใจ จะไปลบทำไมกันหรอ ฮะ อะไรเอาไปลงกลุ่มในกลุ่มเขาแล้วจะไปลบเพื่ออะไรอย่าไปลบดิ มันไม่จำเป็นหรอกครับผมชอบการหา ข้อมูล หลักฐาน พาหลวงพ่อกลับวัดกันจะไปลบทำไม นะครับอันเนี้ยคือผมได้มา คนที่เอามาให้ผมอ่ะ เขาบอกว่าเนี่ย นะประธานจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่นี่คือพระรอดหลวงพ่อลี เจ้าของเขาบอกมาอย่างนั้นนะฟังผมนะ และคือผมยังไม่รู้ไงว่าเขาแคป ว่าเขาไปดราม่าอะไรกันเนี่ย ใครแคปไว้บ้างไหมส่งให้ใน inbox ให้ผมหน่อย นี่ใช่ไหม โอเค อ้าว มีคอมเมนต์ พระแท้อยู่กับคนทำบุญ อ้าว แล้วคนไม่ไปทำบุญมันจะได้พระมาได้ยังไงล่ะครับ อ๋อนี่ก็มีแคปไปโอเคก็ดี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  มีดราม่า แสดงว่า เนี่ยมนุษย์พวกนี้นี่มันไม่เคย เจอพระ หรือเอาง่ายๆนะผมว่าบ้านมันน่ะไม่เคยมีใครไปทำบุญไง ก็เลยไม่เคยมีพระ แบบเดียวกันทีละหลายๆสิบองค์หรือเป็นร้อยองค์ แอดมินหยิบถุงนี้ลงหน่อย อ๋อเขามีแคปไป แสดงว่าไอ้พวกนี้นะบ้านมันไม่เคยไปทำบุญอ่ะ ผมว่า จริงนะคือบ้านผมเนี่ยพ่อผมเนี่ย เป็นคนขับรถมีรถ สมัยก่อนหมู่บ้านหนึ่งพ่อผมมีรถกะก่อนเขา ไปงานองค์พระทีก็รับไปทั้งหมู่บ้านไปงานบุญทีพาหลวงพ่อวันไปไหนทีเขาก็จะให้พระคนขับรถมา พระในขันบนบ้านพ่อผมเนี่ย ถ้าเป็นสมเด็จวัดดอนคาเนี่ยมีหลักเป็นร้อยนะมาก่อน คือคนที่มันไม่รู้ว่าพระแท้จะอยู่ในบ้าน คนได้เป็นแบบ หลายๆสิบเป็นร้อยองค์เนี่ยคือบ้านมันต้องไม่เคยมีพระ นะครับ หรือบ้านมันคงไม่ค่อยไปทำบุญเนี่ยนะฮะอะไรประมาณนั้นอ้าวโอเคไม่เป็นไร ก็คือเป็นประเด็นนะดราม่าเกี่ยวกับพระรอดอันนี้เนาะ นะครับ คือผมต้องบอกก่อน มีแค่นี้เหรอไม่มีมากกว่านี้เหรอ นะ ผมต้องบอกแบบนี้นะ ว่าเอาง่ายๆอ่ะ ในสนามม้า เขารับซื้อแลกเปลี่ยนกัน แล้วถ้าเกิด ตอนที่วัดเนี่ย เขาออกให้ทำบุญเนี่ย แล้วพระอยู่ในวัดตอนนั้นเนี่ย เป็นร้อยองค์นั้นที่เดียวกันนั่นถือว่าพระเกไหม มันตรรกะบ้าบอครับเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าคนระยำชอบติ ไม่มีอะไรทำ แล้วถ้ายิ่งบอกว่า นะ พระแท้เนี่ยอยู่ที่เดียวกันเป็นร้อยร้อยองค์คือเรื่องแปลกคือคนพวกนี้บอกเลยครับ เล่นพระมาน้อย และประสบการณ์ในการเล่นพระเนี่ย ได้แต่อะไรนะดูใน Facebook และบ้านคนพวกนี้ต้องไม่มีพระจริงๆอ่ะ คนดูไลฟ์สดบ้านผมอ่ะ มีบ้านใครมีพระบางหลวงพ่อ เป็นหลายหลายสิบองค์ในบ้านบ้าง ก็อย่างล่าสุดเพื่อนผมไปเจอเหรียญพระสดวัดปากน้ำยังเจอบ้านเดียว20เหรียญเลย นะฮะแล้วคนที่แคปหน้าจอไปเนี่ย นะครับ ผมบอกว่ามันก็ ไม่น่าลบนะ แต่ลบทำไม นะเอาอย่างนี้ก่อน เรื่องพ่อลีเนี่ย ต้องบอกว่าพ่อลีท่านเก่ง แล้วพระเนี่ยผมไม่ได้ทำเอง คุณนึกออกไหมผมไม่ได้ทำเอง ไปย้อนมองที่พระเนี่ยพระแท้ไหมก่อน เอาว่าพระเนี่ยแท้ไหมก่อน เขาเคยมีประเด็นเรื่องเหรียญนี้ไง แล้วทุกวันเนี้ยก็ยังก็อธิบายกันไม่ได้ ว่าเหรียญมันเก๊ยังไงก็เหรียญมันแท้ แล้วเหรียญเนี่ยดูดิครับผมได้มาแต่ละเหรียญนะสภาพถูกใช้แล้วทั้งนั้นเนี่ย นะอย่างพ่อรอดเนี่ย คือเขาไม่เคยเข้ามาดูไลฟ์ผม เขาอาจจะมองว่าเฮ้ย คนไม่ชอบอะเราเข้าใจ แต่ถามว่าคุณต้องเข้ามาดูให้จบก่อน วันที่ผมได้มาผมบอกว่า เนี่ยพระเนี่ยเจ้าของบอกผมว่าเป็นพ่อลี แต่ ผมไม่ได้แบ่งปันแฟนเพจผมราคาพระรอดพ่อลีนะ แล้วผมพูดในวันนั้นด้วยว่า ผมขอความเห็นจากคน พื้นที่ก่อน ถูกไหม วันนั้นผมพูดว่าผมอะ ไม่แบ่งราคาพระรอดพ่อลีหรอก แล้วผมก็บอกว่า ใครที่เป็นคนพื้นที่อ่ะ มาแสดงความคิดเห็นหน่อย ใช่ไหมครับ แล้วก็มีนะพี่เบสระยองหรือใครเนี่ยก็มาแสดงความเห็นบอกว่าผมอะขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ แต่ให้บอกว่าเป็นพระรอดพระลีผมก็ไม่แบ่งราคานั้นผมแบ่งราคา ที่แฟนเพจผมจับต้องได้ ในใจคิดแล้วว่าไอ้สายเนี่ยมันปัญญาอ่อน เราก็พูดเรียบร้อยว่าผมขออนุญาต ขอความเห็นจากคนพื้นที่ก่อนถูกป่ะ จะใช่หรือไม่ใช่แล้วแต่ผมแบ่งราคา 1,600 บาท นะ แต่ถ้าถามว่าพระเนี่ยเก๊ไหมเนี่ย ใครอธิบายว่าเก๊ได้เอาไป100,000 พระเนี่ยเขาเป็นม้าแท้ดูง่าย และถ้าคุณดูจนจบเนี่ยผมอธิบายเปรียบเทียบกับ เนื้อดินสมัยนี้กับเนื้อดินในอดีตผมเปรียบเทียบจนชัดเจนคือถ้าใคร นะครับ เข้าใจว่าเป็นพ่อลี เหมือนที่ผมเข้าใจ 1,600 บาทเอาไปแต่ถ้าเก๊ผมคืนเพิ่มให้10,000นะ ถ้าพระองค์นี้เก๊อะ แต่ถ้าแท้ นะครับมีคนรู้ว่าเป็นวัดไหน ไม่ใช่วัดไม่ใช่หลวงพ่อลีเนี่ยเอามาคืนผมได้ที่เราค่อนข้างเคืองคือเฮ้ย คุณรู้จักผมเหรอผมเนี่ย นะเอาชื่อเสียงผมมาทิ้งเพื่อเงิน 1,600 บาทเหรอ ใช่ไหมฮะแล้วลบทำไมไม่น่าจะไปลบหรอก นะครับคราวนี้เราไปดูกัน ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยได้กด นะครับ ดูข้อความอะไรเท่าไหร่อันนี้ก็น่าจะมีใน Google เขาลงไว้ นี่ใน Google เขาลงไว้ นะครับ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยหน้าของพระเนี่ย จะเหมือนหน้าของช่างที่แกะหลวงพ่อโสธรเนี่ย เหมือน พระชัยหลวงพ่อโสธรไหม เนี่ย ซึ่งองค์เนี้ย ผมถามว่าหน้าเหมือนพระชัยหลวงพ่อโสธรไหม ช่างเดียวกันไหม แต่อันเนี้ยเป็นสมาธิอันเนี้ยเป็นมารวิชัย ซึ่งคุณดูศิลปะช่างนี่ เหมือนเอาหลวงพ่อโสธรองค์เล็กเนี่ยมากดก่อนแกะพิมพ์เลย นะ ซึ่ง อันนี้เป็นมารวิชัยอันนี้มันเป็นสมาธิ เอาอย่างนี้ว่าพระเนี่ย คนที่จะบอกว่ามีหรือไม่มีได้ คือต้องเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ถูกไหมครับ อย่างผมเนี่ย เล่นพระมาก็20 กว่าปี ก็ยังไม่เห็นว่าพิมพ์เนี้ย จะมีที่ไหน ถูกไหมครับ อ้าวเพชรบุรีเหรอ เหนือก็ไม่ใช่นานี้ นครปฐมเหรอ สุพรรณเหรอ ซึ่งศิลปะเนี่ย แน่นอนครับเป็นศิลปะหน้าเหมือนหลวงพ่อโสธร ใช่ป่ะ เนี่ยศิลปะหน้าเหมือนนะ พระชัยหลวงพ่อโสธร แต่เนี่ยเป็นสมาธิมันวิชัย นะครับ เมื่อเจ้าของก็บอกผมว่า เป็นของหลวงพ่อลี เราก็บอกว่าอันเนี้ยเจ้าของบอกเป็นพ่อลีนะ ขอความเห็นจากคนพื้นที่ก่อนด้วยแต่ถ้าแบ่งอ่ะผมไม่ได้แบ่งเป็นราคาพ่อลี ผมแบ่ง 1,600 บาท ให้ทุกคนได้เข้าถึงและทุกคนได้เอาไปใช้ แต่พระเนี่ยถ้าเก๊ผมคืนเพิ่มให้10,000เพราะผมนำพระแท้มาแบ่งปัน และให้ นะเราไป ถามคนพื้นที่ หรือไปดูซิว่าในละแวกจันทบุรีหรือในละแวกนะสมุทรปราการเนี่ยมีบ้านใครมีพระแบบนี้ไหม ถ้ามีอยู่ในละแวกนั้น ถูกไหม ก็จะได้บอกว่าครับอันนี้มันมีพระพ่อลีนะครับในละแวกบ้านนี้มี พอรู้ว่าเป็นพ่อลีแล้วอ่ะ มาแบ่งที่ผมไปได้ ผมพูดก่อนนะว่า ขอความเห็นจากคนพื้นที่เพราะคนที่ให้ผมมาพูดแบบนี้ ผมถามจริงผมจะรวยเพราะเงิน 1,600 เหรอ แล้วผมรับประกันแท้ให้เนี่ย 1,600 แต่ถ้าเกิดว่าเก๊ผมเพิ่มให้10,000และไอ้คนที่มันแคปไป เป็นดราม่าเนี่ย แค่เขาบอกว่า นะ สื่อเหมือนว่าพระแท้อยู่ในบ้านเดียวเป็นร้อยองค์ไม่ได้เนี่ยแสดงบ้านไม่เคยทำบุญ โอ้โหอยากจะดูพระผมไหม อ้าวเรียกเจ้าโอให้หน่อยได้ไหม นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า นะเอาแค่พระผมเนี่ย โทษนะเพื่อนๆนะอ้าวเนี่ย เฉพาะพ่อพินวัดอุบลเนี่ย ผมมีกี่ชั้นนะ
พ่อโตวัดวิหาร
<laughs> อ๋อคือถ้าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าพระชุดนี้ ออกไปคือมีเยอะคือเก๊ เหรอครับ อ่ะยังอ้าวนี่ คุณดูเวลาผมเก็บพระ เนี่ยคือพระผมที่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะนะ อ่ะนี่สมเด็จ นะครับเรือจ้าง ของพ่อทูลโพนิมิตรอ่ะนี่ผมเก็บพระกิ่ง อ้าว คือวันหนึ่งถ้ามีแบบนี้ออกไปเก๊ บ้า คนไม่เคยมีพระไง มีมก็ขายหมดไง นะครับอ้าวหรือจะเอาเป็นตรงนี้อ้าว นี่การเก็บพระเครื่องของผม นะ ผมจะบอกให้นะพระเครื่องผมนะยังไม่รวมนี่นี่นี่นู่นนู่นอีกเป็นเซฟ
เธอ คอมเมนต์อาจารย์
นะครับ คือโอ้โห ชีวิตนี่ไม่เคยทำบุญไม่มีพระ แต่อยากวิจารณ์ อายเขาอย่าหาทำ นะก็บอกว่าศีล227เสก กว่าหลวงพ่อเขาจะสร้างจะเสกกันได้ บางคนเนี่ยเขายกกฐินไปทำบุญกองหนึ่งเป็นแสนๆหลวงพ่อก็ยกให้เอาไปโยม เนี่ยถุงหนึ่งเอาไปแจก คน บ้านมันไม่เคยทำบุญ มีพระมันก็ขายหมด เวลาเจอพระอยู่ด้วยกันเป็นละร้อยองค์ตกใจ ผมฝากบอกไอ้คนที่ไปบอกพูดนะครับว่าโอ้โหพระอยู่บ้านคนทำบุญเป็นร้อยองค์แปลกมึงไม่เคยทำบุญ ใช่ไหมฮะยกกฐินไปกองหนึ่งเนี่ย100,000หลวงพ่อยกพระให้เอาไป แจกคน ผมเชื่อคนดูไลฟ์ผมเนี่ยก็ต้องมีใครที่บ้านนะมีพระแบบหลายๆสิบองค์อ่ะแล้วคือคนพวกนี้ที่เขาทำบุญมาเขามีกระตังเขาไม่เอาพระออกมาขายไง พวกมึงก็เลยไม่เคยเห็นกัน ว่าไอ้คนที่เขาไม่ได้เอาพระออกมาขายในสนามพระ เหมือนไอ้พวกสายตรงตั้งเพจมาขายพระในแอดมินกลุ่มอย่างพวกมึงอ่ะ เขาเก็บพระแล้วเขามีพระแทบทุกรุ่นของหลวงพ่อ ไอเราเนี่ย ก็นำพระมาแบ่งปันไอเราก็แบ่งปันพระเครื่องก็ไม่ใช่ว่าไอเราจะไม่ขายพระ แต่ประเด็นคือเราไม่เคย ไปรังแกพระแท้ไม่เคยไปลดคุณค่าพระไม่เคยมานะครับสร้างดราม่าให้พระแท้เสื่อมเสียไง ฉะนั้นอย่าไปลบโพสต์ อย่าไปลบโพสต์พรุ่งนี้ให้โพสต์ต่อดูไลฟ์ผมแล้วไปโพสต์ต่อ พระแท้อยู่บ้านหนึ่งเป็นร้อยองค์แปลก แสดงบ้านไม่เคยไปทำบุญเลย นะครับ ผมมาเป็นคนค่อนข้างไม่ค่อยโอเคกับอะไรที่แบบว่า นะผมจะพูดเสมอศีล227กว่าท่านจะเสกได้ ไอ้ศีล5ยังถือได้ไม่ครบ ใจไม่รู้ว่าศรัทธาพระหรือเปล่าด้วย ถ้าศรัทธาพระเขาจะไม่โจมตีพระแท้หรอกครับ นะใจยังเอาแต่นะอิจฉาคนอื่นอคติต่อคนอื่น นะฉะนั้นก็เห็นป่ะแล้วถ้าถามว่าพระรอดพระลีองค์เท่าไหร่ เป็นหมื่น ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นพระรอดพระลีก็ได้ ไม่อาจจะผมเอาว่าเป็นพระรอดพระลีแหละ ผมต้องเชื่อคนที่เขาทำบุญมา ไอ้คนที่บอกไม่ใช่อ่ะเกิดพ.ศ.อะไรอายุเท่าไหร่ เป็นแอดมินกลุ่มเนี่ย เกิดปีอะไร นะอยู่จังหวัดอะไร ถ้าถามพ่อลีสูงไหม พ่อลีหน้าตาเป็นยังไงจะบอกถูกป่ะในอดีตวัดตอนที่หลวงพ่อลีอยู่กุฏิตรงไหน จะบอกถูกไหม นะครับฉะนั้นขออย่างเดียวอย่าไปรังแกพระแท้พอจะอะไรก็ได้จะด่าผมปากหมาจะด่าผมไม่ดีจะด่าอะไรมึงด่าไปเถอะ แต่อย่ารังแกพระอย่าวิจารณ์พระแท้ ขอแค่นี้ แล้วลบโพสต์ทำไม เนี่ยเหรียญนี้อีกนี่ โอ้โหเป็นประเด็นดราม่าโด่งดังออสมนแดงออสมนอะไรมากันเต็มไปหมด อธิบายว่าเก๊ยังไงให้ฟังหน่อยได้ไหม แล้วเห็นป่ะเนี่ยผมก็ได้มาอีกเหรียญหนึ่งสภาพช้ำเหมือนเดิม นี่แล้วเขา นะครับ ก็ ให้ข้อมูลผมมา เดี๋ยวให้ดู นี่ส่ง พ่อลีมาให้ผม คุณดูนะส่งมาจาก อำนาจเจริญ ส่งมาจากจังหวัดอำนาจเจริญมาถึงออสบรังแพร ถ้าด่าผมว่าผมดัดจริตเนี่ยผมไม่โกรธเลย แต่อย่าไปรังแกพระแท้ นะเขาส่งอะไรมาให้ผม นะ เขาส่งเหรียญพ่อลีเหรียญนี้มาให้ผมคุณดูนะเหรียญนี้เลย ซึ่งเขาเคยส่งมาให้ผมแล้วนานแล้ว นี่นานแล้ว บล็อกเดียวกันเลยบล็อกนี้นะ นานแล้วส่งมา1เหรียญ ตั้งแต่27 มิยอ 2011นี่22ใช่ไหม จะปีแล้ว ปีที่แล้วส่งมาให้ผม1เหรียญ คุณดูนะ21ปีนี้ ส่งมาให้ผมอีก1เหรียญ คือเหรียญนี้ คุณดูนะแล้วส่งมาเสร็จ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าพ่อท่านลี ท่านเป็นคนอุบลราชธานี และสองเหรียญที่ผมได้มา และส่งให้คุณโอ๊ต ผมก็ได้กับชาวบ้านละแวกแถวบ้านใกล้เรือนเคียงในเขตพื้นที่บ้านพ่อลีครับผม นี่ ส่งมาจากอุบล คุณเห็นไหม แล้วเหรียญเนี้ยทำไมจึงเป็นเหรียญที่ สภาพถูกใช้หมดอ่ะ เอาว่าเหรียญนี้ออกปีอะไรไม่มีใครบอกได้ อธิบายว่าเก๊ยังไงก็อธิบายไม่ได้เพราะพระเป็นพระแกะบล็อกสด เป็นบล็อกจริง เห็นไหมฮะตัวหนังสือ รอยต่อยัน เป๊ะ แล้วเป็นเหรียญดูตาคมลึก เนี่ย แกะเนี่ยหนามทะลุ วงเลย แล้วเหรียญนี้ส่วนมากจะเจอแต่เหรียญที่แขวนสึกพระเก๊จะมีคนแขวนนะผมถามจริง เผลอๆจะแขวนกับไอ้บล็อกที่พ่อค้าเล่นแพงอีก เอาปะล่ะผมเอาเผลอๆเหรียญบล็อกเนี่ยสวัสดีครับอาจารย์วุฒิ ผมเอาว่าเผลอๆเหรียญบล็อกเนี้ย จะมีแต่สภาพช้ำๆถูกแขวนจนสึกมากกว่าไอ้บล็อกที่เล่นกันแพงอีก เพราะผมได้มาเนี่ยสภาพช้ำทั้งนั้น แล้วใครอ่ะเขาจะแขวนพระเก๊ พระที่เขาแขวนเนี่ยเขาต้องรับมาจากหลวงพ่อ ส่วนมากถึงมั่นใจในการแขวนผมบอกเลย พระนะครับ ถ้ารับมาจากวัดเนี่ยเขาจะมั่นใจในการแขวน ถูกป่ะ คือผมก็ไม่ทัน แต่ผมใช้การอนุมานในหลักการของความเป็นจริง นี่เป็นเหรียญแท้ป่ะล่ะ เนี่ยเป็นเหรียญแท้ไหมอ่ะ เนี่ย แท้ไหม บล็อกจริง ตัวต่อยันเป๊ะ ตัวตัดตรงยุค ลมร้อน ใช่ คนที่ดูพระแท้เก๊ได้อะ เขาจะไม่ใช้วาทกรรมว่าทำไมเยอะ ทำไมทำไมทำไมคำว่าทำไมคือสงสัย ถ้าตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะคือสงสัยแล้วคนที่สงสัยคือคนที่ยังไม่รู้ และคนที่ใช้วาทกรรมขึ้นมาเป็นคำถามมันบ่งบอกว่าตัวเขาอ่ะไม่รู้ แล้วเราจะให้ความสำคัญกับแม้กระทั่งคนตั้งคำถามที่คำถามบ่งบอกว่าตัวเขาไม่รู้เหรอ แต่ถ้าผู้รู้เขาจะบอกเลยว่าอันนี้แท้แท้ตรงไหนสร้างปีอะไรเพราะอะไรอันนี้ทำจากโรงงานอะไร เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วบล็อกเนี้ย เห็นป่ะเนี่ย ตัวมะจะไม่ตรงพานตรงนี้ แล้วเจอสภาพ สวยเนี่ยผมเก็บไว้เหรียญเดียว ผมแบ่งแฟนเพจหมดแต่เหรียญสึกๆเนี่ยถ้าดูไลฟ์ผมจริงๆเจอเป็น20เหรียญแล้ว เอาเถอะ ฉะนั้นนะผมขออย่างเดียวครับไม่รู้อย่าวิจารณ์ แต่ถ้ารู้จริง วิจารณ์เลย ถ้าวิจารณ์เสร็จแล้วถ้าเป็นข้อมูลจริงที่คุณอย่างที่คุณวิจารณ์มาเนี่ย ถ้าผมไม่ยอมรับเนี่ยด่าผมได้เต็มปากเลยคุณเห็นไหมเวลาใครพิมพ์ข้อมูลมาว่าจะเป็นพี่สุพนัท พี่อาจารย์ตั้ม อาจารย์วุฒิ ผมเนี่ยรับข้อมูล หมด เพราะผมฟังแล้วเข้าใจได้ว่านั่นมันคือข้อมูลที่เป็นจริงไง วงการพระเครื่องอ่ะ มันถึงไม่ไปไหนไงเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีกฎระเบียบในการควบคุม นะแล้วไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าไอ้คนที่มีกล้องส่องพระเนี่ย เขาเป็นเซียนจริงหรือเปล่าเขาเป็นคนที่มีความรู้จริงหรือเปล่า แต่อันนั้นก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรแต่อย่าไปรังแกพระแท้ได้ไหมอันไหนที่มั่นใจว่าเก๊บอกเลยทำอยู่ตรงไหนเดินไปซื้อแล้วพระทุกอย่างที่ผมนำมาพากลับวัดผมประกาศรับซื้อทุกอย่าง และไอ้คนที่พูดไม่เคยหามาขายได้ด้วย พระเก๊นะผมจะบอกให้เลย เดินไปเนี่ยนะครับในร้านพระเก๊เนี่ยคุณไปเลือกซื้อเลย10 บาท20 บาท แต่งเก่าแล้ว100 บาท คือไอ้วัฒนธรรมการพูดแบบปากพ้อยเนี่ย มันต้องมีการนะ ควบคุมได้แล้ว ไม่งั้นวงการพระเครื่องมันก็อยู่ตรงกับที่ตรงเนี้ย นะฮะฉะนั้นก็ นะฉะนั้นอันเนี้ยผมถามว่าเก่าไหมเก่ากึก เก่าเลย ผมไม่ได้ทำเองดูบลอนนี่บลอน นี่บลอนทองในพระเนี่ย เก่าไหม เก่าเนื้อพระก็เก่าไม่รู้จะเก่ายังไง ผมไม่ได้ทำเอง แล้วย้อนมาฟังดีๆวันที่ผมได้มาผมเล่าที่มาทั้งหมดและผมบอกแฟนเพจผม นะครับ แล้วผมบอกแฟนเพจผมนะฮะ ว่า ถ้าใคร นะศรัทธา นะฟังแล้วเข้าใจแน่นอนครับผมบอกเลยพระทุกอย่างเนี่ย ผมไม่ได้ขอเข้ามานะผมซื้อมา เพราะผม เชื่อ ในข้อมูลของคนบอกผมว่ามันสอดคล้องกับความจริงหยิบมาเนี่ยพระเนี่ย 2,500 บวกลบ พิมพ์เนี่ยเป็นแม่พิมพ์เนี่ย นะในโซนตะวันออกเพราะอะไรหน้าเหมือนหลวงพ่อโสธรเลยถูกปะ มันเป็นหน้าเนี่ยเหมือนพระกิ่งมะไทย นะครับ แล้วพระเนี่ยเขามีความเก่า ผมก็เทียบแล้วเนี่ยทำไมเก่าคือแบบนี้ที่เก่ากว่า25 ศตวรรษอ่ะ แต่พิมพ์นี้ผมก็ยังไม่เจอที่ไหนไง ผมก็ยังไม่เจอที่ไหน คุณจะบอกพระพิมพ์นี้มีสุพรรณน่ะสุพรรณไม่เคยเจอ นครปฐมไม่มี เหนือไม่มีใต้ไม่มีก็พิมพ์นี้ก็นู่นนะครับ ตะวันออก หรือว่ากลัวว่าจะไปทำให้พระรอดพระลีราคาหล่น พี่ทวีหัวเราะนะฮะ เดี๋ยวก่อน นะฮะ กลัวราคาเพราะลีราคาหล่นใช่ไหมเดี๋ยวก่อน